เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า Misaka Evo กันนะ แต่ก่อนอื่น ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอ็มคนเดิมนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะเราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ เจถึงแม้ว่าจะบอกเป็นเกมที่เรารักนะ แต่ช่วงนี้กูก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นสักเท่าไหร่นะเพราะว่าช่วงนี้คิดว่ามันเป็นขาตกของ Anime World จริงๆว่ะ Anime Power มันทำได้ดีกว่านะซึ่งช่วงนี้เนี่ยเกมนี้มันก็มีการอัปเดตแบบว่าอัพตัวละครมาทุกวันทุกวันนะวันละ1ตัวนะซึ่งวันนี้เนี่ยมันเป็นตัวอะไรไม่รู้นะที่อยู่ใน อะไรนะไอ้ Magic Ribbon อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะกูก็ไม่รู้จักอ่ะมีในนี้ไหม เนี่ย Magical Ribbon เนี่ยเดี๋ยวลองสุ่มมาดิ ไอ้ที่หน้าตาโคตรน่ากลัวเลยโอ้ยดูหน้าตามันดีที่หน้าตาโคตรน่ากลัวเลยไปเดี๋ยวเราไปอีโวเจ้า Misaka กันดีกว่านะ เนี่ยของที่ใช้ก็จะเป็นประมาณนี้อ้าวมา take 2เมื่อกี้ไปดูมาแม่งของอีโวขาดตอนนี้ไปฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วของประมาณนี้กดอีโวเลย เร็วกัน ปืนกลเหรอ ตัวละครก็จะเป็นประมาณนี้นะมีความ 3D ขึ้นมาอยู่นะก็โอเคนะ stat ของเจ้า Misaka ก็จะเป็นประมาณนี้นะในเกมชื่อว่า Railgun Electric นะแล้วก็เป็นตัวละครธาตุแสงนะหรือว่าไรนั่นเองนะแล้วก็มี category leader เป็น Sibling นะก็จะบวก damage 110% ลบ SP ไปอีก 5% นั่นเองนะเวลตันเนาะแล้วก็ Hidden Power เนาะคืออันนี้เป็น 100 ทุกช่องเนาะแล้วก็มี trait เป็น Streamliner นะซึ่ง Stream เนี่ยน่าจะเป็น trait ที่เหมาะกับเจ้าตัวนี้มากที่สุดแล้วนะแล้วก็เป็นตัวละครแบบ UR Evo ขึ้นมา1ขั้นมี Passive เป็น Knock Out เนาะ Knock Back ก็คือทำให้มอนเนี่ยถอยหลังนะกระเด็นถอยหลัง Stun ทำให้มอน stun การเคลื่อนที่เนาะหรือว่าทำให้มอนหยุดการเคลื่อนที่นั่นแหละแล้วก็ Super Power โอกาส 50% ทำ damage 3 เท่านะ Passive ชื่อ Knock Out เท่นะเหมือนแบบมึงต่อยมวยอะ Knock Out แล้วก็มี skill กดเป็น Seize นะทำการทำให้มอนเนี่ยที่อยู่ในระยะถอยหลังแล้วก็หยุดเวลาประมาณนั้นนะไม่มี cosmetic นะสำหรับเจ้า Misaka Evo นะ ก็โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะว่าสำหรับเจ้า Misaka Evo เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะว่าสำหรับเจ้า Misaka Evo เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะซึ่งค่าวางของพี่แกเนี่ยอยู่ที่750นะก็เดี๋ยววางกันเลยแล้วกันเนาะ ปุ๊บ damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9,350 นะระยะเนี่ย61 cooldown 4.7 วิวางขั้นแรกเนี่ยตีเป็นแบบครึ่งวงกลมเนาะตีพื้นเนี่ยไม่ตีแอร์แล้วตอนนี้เนี่ยมี passive เป็น Blindness นะ slow 100% นะก็คือทำให้มอนเดินช้าลง 30% นั่นเองนะก็คือถาวรแล้วก็ Vulnerable กัน 100% นะทำให้มอนได้รับ damage เพิ่ม 50% แล้วก็ buff slow 20% นะประมาณนั้นนะสำหรับ Blindness เนาะไหนดูแอนิเมชันหน่อยสิ ไม่ต้าน stun นะสำหรับตัวนี้ แอนิเมชัน ก็เหมือนเป็นการเสกดาบออกมาแล้วก็ฟันใส่มอนนะเป็นดาบสีดำๆเนาะเปี่ยงคือเราไม่เคยดูเรื่องนี้นะแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าพี่แกเนี่ยมาจากอนิเมะเรื่องอะไรนะแต่ว่าเคยเห็นอยู่นะสำหรับเจ้า Misaka นะ อ่ะปุ๊บเสกเป็นดาบแล้วก็ฟันใส่มอนทำ damage มัน damage มันเด้งหลายฮิตอยู่นะ แอนิเมชันก็โอเคนะโมเดลก็โอเคใช้ได้นะมันเป็น 3D อ่ะคือโมเดล 3D กูให้ผ่านหมดแหละ ปุ๊บเสกเป็นดาบแล้วก็ฟันเปี้ยงประมาณนั้นก็เดี๋ยวอัพต่อเลย ปุ๊บ ปุ๊บค่าต่อไปชื่อท่าว่า Enchant Electricity นะตีแบบ Circle เนาะใช้เงินอัพ 2,500 damage จะเป็น 43,650 ระยะ 83 cooldown 3.84 เนาะแล้วก็ตีเป็นแบบ Circle เนาะยังไม่ตีแอร์เปลี่ยน passive เป็น Paralysis 2 นั่นเองนะโอกาส 100% ทำ damage 50% 10 ครั้งทุก 10 วิ stun มอน 0.5 วินะประมาณนั้น ไหนดูซิ แอนิเมชัน เป็นการเอามือจุ่มพื้นเนาะแล้วก็จะมีเหมือนเป็นสายฟ้าแบบ ไปวงสายฟ้าผ่าลงมานะ ปุ๊บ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  damage หลายฮิตดีนะสำหรับตัวนี้ ข้อดีคือมันมีเสียงนะอันนี้คือน่าชมนะ เสียงมันเหมือนแบบดอกไม้ไฟอ่ะแบบจุดดอกไม้ไฟมันดังวีดประมาณนั้นนะแต่ว่ามันเป็นสายฟ้านะ ประมาณนั้น โอเคโอเคไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่นะแค่มีเสียงก็ถือว่าโอเคละก็เดี๋ยวต่อเลย ค่าต่อไปที่ท่าว่า Enchant Railgun Coil นะก็ตีเป็นแบบลายก็เงินใช้เงินอัพ 4,000 damage จะเป็น 25,820 เนาะระยะ 149 cooldown 3.42 นะเดี๋ยวดูแอนิเมชันดิอันนี้เปลี่ยน passive เป็น knock out แล้วนะก็คือ knock out เนาะทำให้มอนกระเด็นถอยหลังหยุดการเคลื่อนที่ของมอนแล้วก็โอกาส 50% ทำ damage 3 เท่านะสำหรับ knock out เนาะ ก็เป็นการดีดเหรียญเนาะโยนเหรียญแล้วก็ดีดเหรียญใส่มอนเปี้ยง ประมาณนั้นปั๊บ เฮ้ยแอนิเมชันเท่นะแอนิเมชันเท่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เปี้ยง แอนิเมชัน smooth นะเปี้ยง ก็เป็นการดีดเหรียญเนาะแล้วก็ยิงเหรียญใส่มอนอ่ะคือกูไม่รู้ว่ามันเรียกว่าท่าอะไรนะเพราะว่าไม่เคยดูนะ แต่แอนิเมชันถือว่า smooth มากเลยนะปุ๊บปั๊บปุ๊บ เปี้ยง เท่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  แล้วก็ตีไกลเลยนะเดี๋ยวตีเป็นเส้นตรงเนาะ แต่ข้อเสียคือมันตีเป็นเส้นตรงเว้ยเพราะว่า late game มันจะเล่นยากนะถ้าตีเป็นเส้นตรงนะ แต่ว่าทางใน map เนี้ยมันเป็นเส้นตรงเนี้ยมันก็โอเคนะมันเลยครอบคลุมอยู่นะแต่ถ้าสมมติว่าด่านไหนที่มันเป็นด่านแบบโค้งๆเยอะๆอย่างเงี้ยตัวนี้ไม่เหมาะเลยนะก็เดี๋ยวต่อเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค อัพตันก็จะมี skill ให้กดนะ skill ซิส ทำการน็อกมอนก็คือทำให้มอนกระเด็นถอยหลังนะมอนที่อยู่ในระยะแล้วก็ time stop ลองเปิดเอฟเฟกต์ดูนะ มีไหม cutscene ลองกดดูนะ ก็จะเสกเป็น ไอเจ๊มัดผมแกะออกมานะกี้เห็นว่าแป๊บๆ เดี๋ยวรอดู skill รอบหนึ่งแต่มันนานอ่ะ9 8 7 6 5 4 3 2 1เสกเป็นน้องออกมา time stop มอนแล้วก็ย้อนมอนด้วยนะประมาณนั้นเนาะก็สำหรับ damage อัพตันของเจ้า Misaka นะ damage จะอยู่ที่ 318,000 แล้วก็ 80 เนาะระยะ 165 cooldown 3.42 นะ อัพตันเนี่ยตีเป็นแบบไล่ตีพื้นได้ไม่ตีแอร์มี passive เป็นน็อกเอาท์นั่นเองนะโอเคนะพอเราบวก buff น้องอามุเนี่ย damage จะเป็น 954,260 เนาะระยะ 231 cooldown 3.42 นั่นเองนะก็นั่นแหละนะประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้า Misaka Evo นะ ก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้า Misaka Evo เนาะถือว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะสำหรับคนที่ เบื่ออนิเมะ Power Defense นะแต่ก็อย่างว่าแหละช่วงนี้เนี่ย Anime World ยอดวิวไม่ดีเลยนะคือวิวมันไปลงกับอนิเมะ Power ซะหมดแล้วนะแต่ก็ ถือว่า ไอ้เชี่ยถึงแม้ว่ากูจะพูดว่ากูหมดศรัทธากับมึงแล้วนะ Anime World แต่กูก็ยังเรียกมึงว่าเกมที่รักอยู่นะเพราะว่ากูก็ยังแวะมาเล่นนะไม่ใช่ว่าทิ้งร้างไปเลยนะแต่ขอให้แบบ ไม่ delay ได้ปะไม่ใช่ Anime World Delay Defense อ่ะแต่ก็แหละประมาณนี้ละกันเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะซึ่งเดี๋ยวคืนนี้จะมี on อีกคลิปหนึ่งเนาะก็คือ Anime Power นั่นแหละนะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย พื้นที่ยังว่างเปิดรับสปอนเซอร์และโฆษณาต่างๆไม่ว่าจะเป็น Roblox หรือว่าอะไรก็ตามสปอนมาเถอะนะจะได้หาตังค์มาจ่ายค่าไฟนะแต่ว่าพวกเว็บพนันหรือว่าพวก YouTube Netflix ราคาถูกกูไม่เอาแค่นี้แหละ